สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูและทีมงานโรงเรียนอนุบาลกองบินเจ็ดสำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายให้เด็กๆได้ปฏิบัติกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากวันนี้คือกิจกรรมการยืนทรงตัวขาเดียวซึ่งจะแบ่งเป็นสามระดับชั้นแต่ละระดับชั้นจะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะ อนุบาลหนึ่งยืนทรงตัวขาเดียว คุณครูจะนับหนึ่งถึงสามเราจะทำกันสองครั้งนะคะ ยกขาซ้ายพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามวางขาลง ยกขาขวา พร้อมเริ่มหนึ่งสองสาม วางขาลงเอาใหม่อีกครั้งนะคะ ยกขาซ้ายพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามวางขาลงยกขาขวาพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามวางขาลง ระดับชั้นอนุบาลสองคุณครูจะนับหนึ่งถึงห้าขึ้นไปสองครั้งนะคะถ้าเด็กๆทำได้มากกว่านี้ ถือว่าเด็กๆมีพัฒนาการด้านร่างกายกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ ยกขาซ้ายพร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้า วางขาลงยกขาขวา พร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าวางขาลงเริ่มใหม่อีกครั้งนะคะ ยกขาซ้ายพร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าวางขาลงยกขาขวา พร้อมเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าวางขาลง ระดับอนุบาลสามคุณครูจะนับหนึ่งถึงสิบขึ้นไปนะคะเราจะทำกันสองครั้ง ถ้าเด็กๆทำได้มากกว่าสิบ ก็ถือว่าเด็กๆมีพัฒนาการที่แข็งแรงมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ ยกขาซ้ายพร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาลง ยกขาขวา พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาลง เริ่มใหม่อีกครั้งนะคะ ยกขาซ้าย พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาลง ยกขาขวา พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาลง เมื่อเด็กๆดูคลิปแล้ว ให้เด็กๆฝึกปฏิบัติและถ่ายคลิปส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เพื่อดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูและทีมงานลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ